สวัสดีค่ะพี่น้องมื้อนี้แม่น้อยสิมาแนะนำน้ำจิ้มเอ่อน้ำจิ้มพริกสด ผักชีลาวนะคะ ใส่กระเทียมกับบักพริกลงไปเลยนะคะ โขลกเลยค่ะ เป็นหยังจังตำน้ำพริกเอ่อน้ำพริกน้ำจิ้มพริกสด ผักชีลาว น้ำจิ้มสูตรนี้สามารถจิ้มได้หมดทุกอย่างพวกปิ้งอ่าพวกย่างพวกทอดนะคะ ย่างปิ้งทอด หรือว่าพวกลวกได้หมดนะคะ แล้วแต่ความชอบบางคนก็อาจจะชอบเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดบางคนอาจจะอยากได้ความหอมของ ผักชีลาวออกคล้ายๆอาหารอีสานนิดนึงนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ เพราะว่ามันตำยากนะคะมีหน่อยก็จะใส่น้ำตาลลงไปนิดนึง ในน้ำจิ้มสูตรนี้จะออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ ดังนั้นการใส่น้ำตาลลงไปก็เลยบ่บ่แปลกนะคะ แต่ว่าพริกมันน้อยมันเป็นพริกเปลือกหนา เวลาตำแล้วมันแล่นหน้าแล่นหลังนะคะเลยต้องใส่น้ำตาลลงไป เพราะจังใดเดี๋ยวเราก็ต้องใส่อยู่แล้วนะคะ นี่ก็เป็นเทคนิคนะคะ ตำให้แหลก พอสมควรนะนะคะ เอาแต่ความมักนะคะ ถ้าผู้ใดมีโคกหินก็ใส่โคกหิน ผู้ใดว่ามีโคกหิน โคกบานๆเฮานี่แหละค่ะ ตำไปนะคะ อ่าแหลกแล้วเราก็จะใส่ผงนัวหรือว่ารสเอ่อผงนัวหรือว่าผงชูรสนะคะ สูตรนี้ใส่ผงชูรสนะคะ บีบมะนาวลงไปแล้วค่ะ ไม่น้อยเอากระดาษไปไว้ใส่นอกเดี๋ยวแป๊บนึง เราจะเซ็ตมือนะคะ นั่งลงพื้นนะเวลาสิขึ้นขึ้น ลำบาก นี่เขาว่าผู้เฒ่าเนาะ บีบมะนาวลงไปค่ะ ความความแซ่บ ความจัดจ้านของน้ำจิ้มเนี่ยขึ้นอยู่ความต้องการของพี่น้องนะคะ ว่าจะเอารสไหนนำเนาะค่ะผู้ใดผู้บางคนก็มักหวานนำก็ใส่หวานหลาย ผู้ใดมักเปรี้ยวก็เปรี้ยวก่อนเนาะค่ะเปรี้ยว เปรี้ยวไป ผู้ใดมักส้มก็เอาผู้ใดมักเข้มก่อนก็แล้วแต่แต่น้ำจิ้มมันจะเป็นสามรสนะคะ เป็นเผ็ดเปรี้ยวเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ ไม่ออกเค็มเนาะค่ะ นั่นก็จะใส่น้ำปลาลงไปนะคะ อ่ะ เราก็จะคนเดี๋ยวนายจะเอาสากออกก่อนนะคะ มาวันนี้ก่อนแล้วก็จะใส่ผักชีลาวนะคะ เป็นขั้นตอนสุดท้ายผักชีลาวเขาจะหั่นนะคะ ใส่ลงไปมันหอมนะคะ เนี่ยค่ะสีสันน่ากินไหม ข้าวเหนียวจิ้มก็แซ่บ พวกปิ้งย่างทอดหรือว่าพวกต้มพวกลวกต่างๆนะคะได้เมิดนะคะ อืม อร่อยมากพี่น้อง หวานได้เปรี้ยวได้ ขาดความกลมกล่อมนิดนึงน้ำปลาอีกนิดเดียวนะคะ พอเลยนะคะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตักใส่ถ้วยเนาะค่ะ ข้าวเหนียวห่อนๆจ้ำหรือว่าจะทอดไข่เจียวห่อนๆกินกับข้าวเจ้านะคะ เอาคลุก น้ำจิ้มแจ่วเฮาเนี่ย น้ำแม่เนี่ยจะเขียนบอกว่าน้ำจิ้ม แจ่วพริกสดผักชีลาวเนาะค่ะ นี่นะคะ น้ำจิ้มแจ่วพริกสดผักชีลาว หน้าตาน่ากินบ่คะ ออกเผ็ดเปรี้ยวหวานนะคะ พี่น้องมักเค็มมักนัวหรือมักจังใดก็ใส่ถามว่าสูตรนี้ใส่เอ่อใส่จากน้ำเปลี่ยนจากน้ำปลาเป็นน้ำปลาแดกได้บ่ได้ค่ะ เปลี่ยนจากน้ำปลาเป็นน้ำปลาร้าก็ได้นะคะ ลองเบิ่งนะคะ เมนูง่ายๆสไตล์บ้านๆเดี๋ยวรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ